วันหนึ่งในฤดูร้อน ในระหว่างที่ตั๊กแตนร้องเพลงอยู่บนทุ่งหญ้า พวกมดก็ได้เดินผ่านไป ตั๊กแตนได้พูดขึ้นว่า สวัสดีพวกมดที่รัก พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอ
มดพูดขึ้นว่า สวัสดีตั๊กแตน เรากำลังลำเลียงอาหาร
ตั๊กแตนพูดขึ้นว่า อืม ฉันเข้าใจ แต่อย่างที่เห็นแถวๆนี้มีอาหารมากมาย ทำไมต้องลำเลียงอาหารไปที่บ้านทีละชิ้นด้วยล่ะ ดูอย่างฉันสิ ฉันก็กินของแถวๆนี้เหมือนกัน จะได้มีเวลาร้องเพลงอย่างสนุกสนานหรือทำอะไรสนุกๆในช่วงเวลาที่เหลือไง
ฟังนะตั๊กแตน ตอนนี้เรามีอาหารมากมายเพราะเป็นฤดูร้อน แต่เมื่อฤดูหนาวมาถึงที่นี่จะไม่มีอาหารให้กิน ควรกักตุนอาหารไว้ใช้ในฤดูหนาวที่จะมาถึงดีกว่า ไม่เช่นนั้นเธออาจจะเดือดร้อน
เมื่อพูดเช่นนั้น ตั๊กแตนก็หัวเราะเบาๆ <laughs> และตั๊กแตนก็ได้กล่าวว่า เวลาหน้าร้อนเพิ่งจะเริ่มต้นเอง ค่อยนึกถึงฤดูหนาวตอนใกล้จะถึงละกัน หลังจากนั้น ตั๊กแตนก็เริ่มกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง ตั๊กแตนยังคงมีความสุขกับชีวิตของเขา ที่ร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ในขณะที่มดกำลังทำงานหนักเพื่อลำเลียงอาหารไปไว้ที่บ้าน ไม่นานฤดูร้อนก็จางหายไป เปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วง ตั๊กแตนกำลังร้องเพลงร่าเริงกว่าเก่า ในที่สุดฤดูหนาวอันหนาวเหน็บก็มาถึง ทุ่งหญ้าหายไปหมด ไม่มีเศษอาหารให้ตั๊กแตนกิน ตั๊กแตนก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า ฉันหิว ดูเหมือนว่าฉันจะมีปัญหาแล้วล่ะ ฉันต้องหาอะไรกิน แต่จะไปไหนดีอะ คิดก่อนนะ โอ้ นี่ไง ฉันจำได้ว่าพวกมดทำงานหนักเพื่อกักตุนอาหาร ใช่แล้ว ฉันจะไปหาพวกมดและขออาหารมัน ตั๊กแตนก็รีบวิ่งไปหาพวกมด พวกมดตอบออกมาจากในบ้านว่า
ฉันบอกให้เธอประหยัดอาหารในช่วงฤดูร้อนตอนที่มีอาหารมากมาย อาหารที่ฉันมีเป็นอาหารสำหรับครอบครัวของฉันเท่านั้น ฉันขอโทษ แต่ฉันไม่มีแบ่งให้เธอ
เขาพูดกับตั๊กแตนโดยไม่ได้ออกมาจากบ้าน ตั๊กแตนผิดหวังและตัวสั่นกลางหิมะที่กำลังตกลงมา สุดท้ายนี้คติสอนใจเรื่องมดกับตั๊กแตน หากคุณเป็นคนขี้เกียจและใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สักวันคุณก็จะเจอเรื่องที่ยากลำบากนะคะ